รัวรัวรัวฮะรัว รัวครับผมพันหลักพันแล้วโอ้พันเหรียญแล้วเมื่อกี้โอเคแล้วโอเคแล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ฮะผมจะมาเล่นเกม Fishing War นะครับผมบนเว็บ lsm99.com นะครับหลังจากที่เราเข้ามาตัวเว็บเรียบร้อยแล้วเข้าค่ายเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้าตัวเกมได้เลยนะครับผมวันนี้นะฮะผมเติมเครดิตไปที่300 บาทนะครับผมซึ่ง300 บาทก็จะได้เครดิตในเกมอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญนะฮะ มามังกรครับผมขอมังกรก่อนแป๊บนึง ปรับเบ็ดฮะ มา แต่ ไอตัวนี้มันสุ่มแจกนะเพื่อนๆแบบถ้ามันแตกมันก็แตกให้เยอะมากเลยนะ250 เหรียญนะฮะ บางทีเป็นหลักพันก็มีครับผม ไอเทม แตกไหมแตกครับ ขอลูกศรชี้นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ ยิ่งลูกศรชี้ลงเยอะๆยิ่งได้เยอะนะครับผม โอ้อันนี้เราได้มาคูณ60ไม่เป็นไรครับได้มา300เหรียญ มาผมขอมังกรต่อ ทำไมผมชอบยิงไอเทมรู้ไหมเพราะว่า ผมว่ามันเป็นการสุ่มให้รางวัลมากกว่าการยิงปลาตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้เหมือนตัวมังกรนี้บางทีก็ให้เยอะนะครับเพื่อนๆแบบบางทีก็เป็นหลักพันด้วยอย่างเงี้ยถ้าเราได้นะส่วนไอ้ตัวกงล้อตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันจะสุ่มในการชี้ลูกศรรางวัลให้เราอะครับผม จะถามว่ายิงปลาได้ไหมยิงได้ฮะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเนาะอันนี้ผมมาแนวสายไอเทมครับผม มา อันนี้คูณเท่าไหร่วะคูณ50ปะ มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วกงล้อครับผมกงล้อมาสิ เท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่โอ้โห อันนี้30ป่ะเมื่อกี้ ผมรอมังกรมาอีกแล้วมังกรครับตัวสุ่มแจกนี่มาซีมาลุ้นมาลุ้นฮะมาลุ้น ลิ แตกแตกแตกอุรัวรัวรัวฮะรัว รัวครับผมพันหลักพันแล้วโอ้พันเหรียญแล้วเมื่อกี้โอเคแล้วโอเคแล้ว มาซี โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะ ผมยิงตุ๊กตามังกรไปนะ ผมพอเลยนะเนี่ย วันนี้ทุนผม 300 นะ ผมได้กำไรมาแล้ว 200 ซึ่งผมเล่นมาประมาณไม่กี่นาทีเอง 2-3 นาทีเองหรือเปล่า แค่เนี้ย ผมเล่นแป๊บเดียวผมได้กำไรมา 200 ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากเข้ามาเล่นเกมหรือว่าสนใจเข้ามาเล่นเกมตัวนี้ เดี๋ยวไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ